นะครับ สรุปย่อๆนะของทฤษฎีพิธากอรัสนะครับโอเค ในสามเหลี่ยมมุมฉากครับสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมี ด้านสองด้านตั้งฉากกัน ด้านสองด้านที่ตั้งฉากกันเนี้ยเราเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากครับ ด้านประกอบมุมฉากหมายถึงด้านสองด้านที่มันตั้งฉากกันนะในที่นี้ก็คือ เอ ซี เอ ซี กับ บี ซี เอ ซี กับ บี ซี ในรูปเนี่ย เอ ซี นั้นยาวเท่ากับ B เล็กหน่วย เอ๊ะทำไมถึงกำหนดให้เป็น B เล็กหน่วยล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างมุมตรงข้าม ด้านที่ตรงข้ามกับมุมนี้ครับ อันนี้จุดยอด B ตรงนี้คือมุม B มองออกมา ก็จะเห็นด้าน เอ ซี ใช่ไหมครับ เขาก็เลยกำหนดว่า ด้านนี้เป็นด้านตรงข้ามของมุม B ความยาวจึงเป็น B เล็กครับ พอเข้าใจเหตุผลยังว่าเขากำหนดความยาวเป็น B เล็กเพราะอะไร เออ ทีนี้อีกด้านหนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงคือด้านนี้เนาะ มันเป็นด้านตรงข้ามของมุม A ถูกป่ะ มันเป็นด้านตรงข้ามของมุม A มองมาเห็นด้านนี้ นั้น ก็คือมองมาจากมุม A ก็ต้องเห็น ด้าน บี ซี นะครับด้านตรงข้ามของมุม A เขาก็เลยกำหนดความยาวเป็น A เล็กครับ นั้น ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ด้าน ที่ตั้งฉากกันน่ะด้านประกอบมุมฉากนะครับมันจะยาวเป็น A เล็กหน่วยกับ B เล็กหน่วยนะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉาก มองจากมุมฉากออกมาครับ มุมฉากคือมุม C มองออกมาก็ต้องเห็นด้านตรงข้ามของมุม C ก็ใช้สัญลักษณ์เป็น C เล็ก นะ มองออกมาจากมุม C นะครับก็จะเห็นด้าน เอ บี จะเห็นด้าน เอ บี ด้านตรงข้ามมุม C ก็จะบอกว่าความยาวเป็น C เล็ก อ่ะตรงนี้ งงๆไหมครับ สิ่งที่พิธากอรัสเขา สิ่งที่ชาวพิทาโกเรียนนะครับคือไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดอะตัวพิธากอรัสเองหรือว่าลูกศิษย์เขาก็ไม่รู้นะ งั้นขอเรียกรวมๆว่าพิทาโกเรียนนะพวกพิทาโกเรียนค้นพบก็คือ เขาบอกว่า ถ้าทำการสร้าง จัตุรัสบนแต่ละด้าน สมมติด้านนี้ยาว B จัตุรัสรูปนี้แต่ละด้านก็จะยาวเป็น B นึกออกไหมครับ พื้นที่ของจัตุรัสเนี่ย มันด้านคูณด้านใช่ป่ะ เนี่ยถ้าแต่ละด้านยาว B ด้านนี้ยาว B ด้านนี้ยาว B พื้นที่ของมันด้านคูณด้าน B คูณ B พื้นที่ของมันก็จะเป็น B ยกกำลังสอง อันนี้พอเข้าใจไหม งงๆป่ะ เขาบอกว่าสร้างจัตุรัสบนด้านแต่ละด้าน ด้านนี้ยาว A จัตุรัสที่สร้างก็จะยาวด้านละ A จัตุรัสที่สร้างก็จะยาวด้านละ A พื้นที่ของมัน ด้านคูณด้าน A คูณ A พื้นที่ของมันจึงเป็น A ยกกำลังสอง ตรงนี้งงๆไหม สร้างจัตุรัสบนด้านแต่ละด้าน ด้านนี้ยาว C จัตุรัสที่ถูกสร้างบนบนด้านนี้ ก็จะยาวด้านละ C งั้นพื้นที่ของมันก็ด้านคูณด้าน C คูณ C ก็ C ยกกำลังสอง เราจะเห็นเป็นรูปนี้ครับ ประมาณนี้ เห็นปะด้านนี้ยาว A จัตุรัสที่สร้างบนด้านนี้ ยาวด้านละ A พื้นที่ก็เลยเป็น A คูณ A หรือว่า A ยกกำลังสอง จัตุรัสที่สร้างบนด้านนี้ ความยาวด้านเป็น B ดังนั้นพื้นที่ด้านคูณด้านก็ B คูณ B ก็ B ยกกำลังสอง ตรงนี้ ด้านนี้ยาว C จัตุรัสที่สร้างบนด้านนี้ พื้นที่ก็เลยกลายเป็นด้านคูณด้าน C คูณ C หรือ C กำลังสอง สิ่งที่ชาวพิธากอเรียนเขาค้นพบ คือเขาค้นพบว่าเอาพื้นที่จัตุรัสที่ถูกสร้างบนด้านประกอบมุมฉาก เอาจัตุรัสที่ถูกสร้างบนด้านที่มันตั้งฉากกัน ก็หมายถึงด้านนี้ กับด้านนี้ เออก็หมายถึงสองรูปนี้ ถ้าเอาพื้นที่ของสองรูปนี้มาบวกกัน นะครับเนี่ยผลบวกของจัตุรัสผลบวกพื้นที่จัตุรัสที่ถูกสร้างบนด้านประกอบมุมฉาก จะเท่ากับพื้นที่จัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับพื้นที่ของรูปนี้ พื้นที่รูปนี้ บวกพื้นที่รูปนี้จะเท่ากับพื้นที่ของรูปนี้ เด็กลองสังเกตดูก็ได้ครับ อันเนี้ย สามคูณสาม เก้า อันนี้ สี่คูณสี่สิบหกเก้าบวกสิบหกมันจะได้ยี่สิบห้าใช่ป่ะ เด็กดูจัตุรัสรูปนี้ดิ เนี่ยห้าคูณห้าป่ะ ห้าห้าก็ยี่สิบห้า เออ งงงไหมครับ เออ ก็เลยได้เป็นสมการนี้ออกมาครับ A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสอง นะ ความยาวด้านประกอบมุมฉาก เอามันมายกกำลังสองแล้วจับบวกกัน A กำลังสองบวก B กำลังสอง จับไปเท่ากับความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง นะแท้ที่จริงมันมาจากประโยคนี้ครับ มาจากเรื่องของพื้นที่รวมกัน แล้วได้เท่ากับพื้นที่ของจัตุรัสที่อยู่บนด้านตรงข้ามมุมฉาก อ่ะตรงนี้งงๆไหมครับ งงๆเลยป่ะ เออ สรุปตัวสมการนะครับ อะ